สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเปียกข้าวปุ้นบายกระฉ่อนนะครับนี่คือโหมดของกระฉ่อนพาเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับและบรรยากาศด้านหลังของผมนี่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้คือวันอาทิตย์ที่สิบสองนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมเดือนกรกฎาคมครับท่านผู้ชมครับและตรงนี้ก็คือศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับซึ่งก็เพิ่งผ่านพิธี สมโภชเบิกพระเนตรขององค์พระรูปพ่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณนะครับซึ่งตอนนี้ศาลของเรานั้นก็ได้เปิดแล้วนะครับให้กับประชาชนทุกทั่วสารทิศนะครับที่มีความศรัทธาเลื่อมใสในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับผมได้เดินทางมากราบไหว้สักการะบูชานะครับผมขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับประชาชนไม่ทราบว่ามาจากไหนกันบ้างนะครับหลั่งไหลกันมาเยอะเลยทีเดียวถ้าผมจะเดินเข้าไปสัมภาษณ์ทีละคนคงจะบอกไม่หมดครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปสอบถามนะครับนี่ประธานที่ปรึกษานะครับของชุมชนชาววัดอรุณลานมะขามบ้านหม้อเดี๋ยวผมจะเดินไปหาพี่หน่องนะครับผมสอบถามสักนิดหนึ่งว่าประชาชนมาจากไหนกันบ้างนะครับเยอะแยะเลยทีเดียว อืมอืม โอ้โห มาเยอะแยะเลยนะครับ พี่หน่องครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่ขอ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 เวลานิดนึงพี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ อยากทราบเหลือเกินนะครับว่านี่ประชาชนนี่มามาจากที่ไหนกันบ้างครับเนี่ยหรือว่า ยังไงฮะมาจากชุมชนไหนบ้างครับ
ก็มาจาก ประชาชนที่ศรัทธาพระเจ้าตากสิน
คือส่วนส่วนมากก็เป็นชุมชนชาววัดอรุณลานมหามันหม้อ
ชาวว่ารุนลำขามันหม้อ
ครับ
บอกอรุณ
อืม
ชุมชนพระผง
อืม
ชุมชนข้างเรียนพนิชราชดำเนิน
อืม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 
ชุมชนวัดกลาง
ครับ
วัดประวัติ
โอ้โห อืมคือเราเปิดเปิดให้มากราบไหว้ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ทุกวันครับ
แล้วทุกๆวันนี้จะบรรยากาศจะเป็นแบบนี้ไหมครับ
ก็ก็มีมีมาเรื่อยๆครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับผมขอบคุณพี่หน่องมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวต้องไปถามประชาชนนะครับที่เดินทางมากราบไหว้ว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ จะไม่รู้จะถามใครดี อ้าว มองหาอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอขอ
ครับผม
พี่ครับ
ครับผม
ตอนนี้เรากำลังสัมภาษณ์สดนะครับ
ครับ
พี่มีความรู้สึกยังไงครับที่มากราบไหว้พระองค์ท่านครับ
อ๋อ ครับผมเริ่มใสศรัทธาพระองค์ท่านนะครับ องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินผมเป็นชาววัดอรุณวัดอรุณครับ
เกิดที่นี่เลย
ใช่ครับ เด็กฝั่งธนครับ
โอ้วันพิธีสมโภชก็
มาด้วยครับ
โอ้โหสุดยอดมากขอบคุณมากนะครับพี่นะ
ครับ ครับผมครับ
โอ้ วันนี้มากันเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมครับครับนี่คือสิ่งดีๆนะครับท่านผู้ชมที่ทางทีมงานกะฉ่อนดอทคอมนะครับโดยในห้างวิทย์วัดอรุณและคุณโตวัดอรุณนะครับได้รังสรรค์มาให้กับประชาชนทุกทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านชมคลิปนี้แล้วอยากจะเดินทางมากราบไหว้นะครับมาไม่ยากครับศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของเรานะครับตั้งอยู่ที่บริเวณ นะครับผมถนนนะครับถนนตรงนี้ ก็คือถนนวังเดิมนะครับวังเดิมปากซอยสามวังเดิมซอยสามนะครับอยู่เยื้องๆสนบางกอกใหญ่นะครับอ่ะมาไม่ยากนะครับท่านผู้ชมครับและก็ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กะฉ่อนดอทคอม โซเชียลแคมก็กะฉ่อนดอทคอมนะครับถ้าเป็นทาง YouTube ที่ค่ายเพลงกะฉ่อนดอทคอมและ ท่านผู้ชมครับ Facebook ของเราที่แฟนเพจกะฉ่อนคลิปเด็ดอีกหนึ่งช่องทางครับ ดับเบิลยู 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 คลิป ดอท กะฉ่อน ดอทคอม เดี๋ยววันหน้าผมจะมารายงานสดเกี่ยวกับบรรยากาศของศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณให้ได้ชมกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวต้องไปไหว้บ้าง